สุราเนี่ยมันทำลายชีวิตมนุษย์มากมายนะคะคนหลายคนตายเพราะพิษสุราเรื้อรังน้อง การพนันยาเสพติดแล้วก็การผิดลูกเมียชาวบ้านการมากๆในกามเนี่ยสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่เราต้องควบคุมให้ดี จริงๆถ้าสอนได้สิ่งที่อยากขอเลยนะ คืออย่ายุ่งกับมัน มันเป็นการสอนที่ดูแปลก เพราะว่าเหล้าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มนุษย์ใช้การเข้าสังคมถูกไหมในการเข้าสังคมกับผู้อื่นในการเข้าสังคมโดยเฉพาะผู้ชายถ้าเรียนวิศวะน้องต้องดื่มเหล้าไม่งั้นเข้ากับเพื่อนไม่ได้ ใช่ไหมนะแต่พี่สอนน้องเลยนะว่า มัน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 ทำลายชีวิตคนหลายๆคนอ่ะ มันทำลายชีวิตคนจริงๆนะน้องสุราเนี่ยมันทำลายชีวิตมนุษย์มากมายนะคะคนหลายคนตายเพราะพิษสุราเรื้อรังน้องนะคะนะทำลายชีวิต คนเยอะแยะไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้น พี่คิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นในยุคนี้แล้วอะนึกออกปะจริงๆมันก็ต้องระวังอ่ะน้องสามอย่างที่อันตรายมากคือหนึ่งยาเสพติดนะสองการพนัน โอเคไหมสามคือ เรื่องผิดลูกเมียชาวบ้านสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายและทำลายชีวิตมนุษย์ ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยถ้าน้องหลีกเลี่ยงสามอย่างนี้ได้นะคะชีวิตน้องจะเจอแต่สิ่งที่ดีสามที่เป็นที่อันตรายการพนันยาเสพติดแล้วก็การผิดลูกเมียชาวบ้านการมากๆในกามเนี่ยสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่เราต้องควบคุมให้ดี นะไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีแต่ต้องควบคุมเข้าใจความหมายไหมนะของสามเนี่ยเหมือนไฟนะถ้าน้องเข้าไปใกล้มากๆมันจะลวกมือเรา ไฟให้ความอบอุ่นถูกไหมแต่เข้าไปใกล้มากมันจะทำลายชีวิตเรานะต้องควบคุมนะ สติสำคัญที่สุดต้องมีแล้วก็อันที่ยากสุดคือ คือยาเสพติดเพราะยาเสพติดมันออกฤทธิ์โดยตรงต่อสมอง เข้าใจความหมายไหมพอออกฤทธิ์โดยตรงต่อสมองมันจะทำลายมันจะทำลายสติโอเคไหมแต่การพนันกับเรื่องไอ้เรื่องเซ็กเนี้ยมันยังพอควบคุมได้ถ้าน้องมีพวกศาสนาอะไรเงี้ยสวดมงสวดมนต์พอควบคุมได้ นะฮะแต่ก็ต้องไม่เผลออ่ะต้องไม่เผลอเตือนตัวเองเพราะเหล้าเนี่ยเหมือนอันตรายน้อยแต่เป็นไงฮะ จริงๆเลยค่อยดูมันจะกินแล้วมันหยุดไม่ได้เข้าใจความหมายไหมนะแล้วเหมือนน้องกินยาพิษอ่ะพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่กินเหล้าเลย ทั้งชีวิตนี้ไม่กินแอลกอฮอล์เลย ทั้งชีวิตไม่กินแอลกอฮอล์เลย กินครั้งสุดท้ายเมื่อตอนอยู่ปีสอง ในงานอินเดียนงานอินเดียนเป็นงานเหมือนเหมือนรับน้องของคณะแพทย์ กินอยู่ครั้งเดียวตอนปีสองครั้งเดียวเลย และครั้งนั้นไปกินครั้งสุดท้ายในชีวิต เหตุผลคือเมื่อวันหนึ่งน้องเป็นหมอค่ะ น้องมีหน้าที่ที่อาจจะต้องดูแลชีวิตคนตลอดเวลา เราไม่รู้หรอกคนไข้เราจะมาเมื่อไหร่ถูกไหม เข้าใจความหมายไหม แล้วถ้าวันหนึ่งน้องเมา แล้วน้องดูแลคนไข้น้องพลาด มันหมายถึงชีวิตของเขา ชีวิตของคนคนหนึ่งถูกปะ มันเป็นบาปที่ ที่มันไม่ใช่มันเป็นบาปที่มันจะตามน้องไปทั้งชีวิตอะ แล้วมันก็จะตามหลอกหลอนน้องทุกๆเช้าที่น้องตื่นขึ้นมา เข้าใจความหมายไหม วันนึงถ้าน้องรักษาคนไข้ด้วยความทุจริต จนเขาเสียชีวิตถูกไหมน้องรู้อยู่คนอื่นไม่รู้น้องจะบอกว่าเออมันถึงถึงที่ตายคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเขาคนไข้แค่ถึงที่ตาย แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเพราะเราเมาเราถึงรักษาเขาได้ไม่ดี ความผิดบาปในใจตัวเนี้ยมันจะตามหลอกหลอนน้องไปทั้งชีวิตทุกๆเช้าตอนน้องตื่น
Oh no!
อาจารย์พี่เคยเล่าว่าผมก็เคยพลาดสมัยหนุ่มๆผมเคยกินเหล้าแล้วผ่าตัดคนไข้จนตาย คุณเชื่อเปล่าว่านี่ผมหกสิบปีผมเป็นศาสตราจารย์แล้วตื่นเช้าทุกมาคนไข้คนนั้นยังมาตามเห็นผมยังเห็นหน้าเขาลอยอยู่เลย ที่ผมสอนคุณเนี่ยผมเล่าความผิดพลาดในชีวิตผมเนี่ย เพราะผมอยากให้คุณไม่เดินตามพลาดเหมือนผม ไม่อยากให้คุณเดินผิดเหมือนผม อาจารย์พี่เป็นอาจารย์ที่ดีมากนะฮะอาจารย์ที่สอนพี่ผ่าตัดพี่รักเขามากเขาเป็นอาจารย์ที่ดีมากเป็นอาจารย์ที่เป็นคนที่ดีมากเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับคนไข้มาก อาจารย์บอกว่าเห็นผมอย่างนี้ผมก็เคยพลาดนะตอนหนุ่มๆผมเคยกินเหล้าก่อนมีเมียด้วยแล้วผมกินเหล้าแล้วผมก็ไปผ่าคนไข้ด้วยความคะนอง ผมก็กินแล้วไปผ่าปรากฏคนไข้ตาย ทุกคนไม่มีใครว่าผมหรอกเพราะผมทำงานดึกผมทำงานทั้งคืน แต่ผมรู้แก่ใจว่าวันนั้นผมไม่เต็มที่ ผมรู้แก่ใจวันนั้นผมเมา ผมสามารถทำได้ดีกว่านี้ คนไข้ตายคนไข้คุณเชื่อไหมว่าหน้าคนไข้วันนั้นเนี่ยผ่านไปเกือบสี่สิบปีทุกเช้าผมเห็นหน้าเขาทุกเช้าเลยบางวันเข้ามาในฝันผมสะดุ้งตื่นผมไม่สามารถบอกใครได้ สิ่งเดียวผมสิ่งเดียวที่ผมบรรเทาความเจ็บปวดในใจได้คือผมบอกพวกคุณและพวกคุณไม่เดินตามผมไม่ทำผิดเหมือนผมเจ็บปวดไหม อืมเพราะฉะนั้นอาจารย์พี่ก็เลยสอนตั้งแต่วันนั้นมาพี่ก็เลยรู้สึกว่า เมื่อเขาบอกมาแล้วอะนึกออกปะ พี่ก็ไม่อยากเห็นหน้าคนไข้พี่ตามมาหลอกหลอนพี่สี่สิบปีทุกเช้าคือมันไม่มีผีไม่ผีไม่มีจริงหรอกน้องแต่มันคือบาปในใจที่เรารู้แก่ตัว เข้าใจความหมายไหมเรายิ่งเรียนสูงเรายิ่งมีความละอายต่อบาปถูกปะเราจะรู้สึกรวมความเจ็บปวดฉะนั้นเราก็เลยพี่ก็เหมือนอาจารย์พี่คงไม่กินพี่ก็ไม่กินพี่รู้สึกว่าเราก็ไม่กิน อย่างน้อยถ้าเราทำคนไข้ตายเราก็ต้องตอบทุกคนได้ว่าตอบตัวเราเองได้ว่าไงทำเต็มที่แล้วอะ เข้าใจความหมายไหมฉันทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว ไม่มีผิดไม่มีตกค้างเข้าใจความหมายไหมพี่ก็เลยไม่กินเหล้าเลยไม่กินมาทุกคนในทุกคนในนี้จะทุกคนในบริษัทจะรู้ว่าพี่ไม่กินเหล้าเลยไม่กินเลยเพื่อนพี่ก็จะรู้ว่าพี่ไม่กินเลยชีวิตพี่ทำพี่เป็นคนขับรถ เพราะทุกคนกินฉันขับ อะไรนะอะไรนะ you drink I drive <laughs> ฉันต้องขับรถให้เพื่อนตลอดเวลานะเพื่อนจะรักฉันมากเพราะฉันเป็นสารถีฉันเป็นสารถีเพราะฉันคอยขับรถฉันเป็นคนคอยขับรถเพราะฉันไม่กินเหล้าเลยไม่กินเหล้าเลย นอนแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครจะว่าเหล้าสุราดียังไงพี่ไม่เอาเบียร์ไวน์รสชาติดีกินไม่ได้ไม่กินมันคือไม่กินก็ไม่หัดกินพอไม่หัดกินน้องมันก็ไม่ติด เหมือนบุหรี่อ่ะน้องไม่หัดสูบมันก็ไม่ มันก็ไม่ติดแม้ทั้งยาแก้ปวดที่เป็นกลุ่มฝิ่นมอร์ฟีนเงี้ยพี่ก็ขอไม่ใช้เลย โอเคไหมพี่รู้ว่าพี่สั่งได้เดี๋ยวติดโอเคไหมอะไรที่เป็นยาเสพติดพี่จะไม่แตะเลยจะพยายามไม่ยุ่งเพราะเรารู้ว่าถ้าเราติดเราคุมตัวเองไม่ได้ วิธีที่สุดคืออย่าไปยุ่งกับมัน โอเคไหม นะคะอ่ะประมาณนี้เล่าให้ฟัง